สวัสดีค่ะ ฟาร์มหมูน้องชมพูค่ะ พามาเบิ่งหมูน้อยกินอาหาร มีแต่ตัวอ้วนๆจ้ะ กินเก่งเก่ง อาหารแหนแดงผสมหัวอาหารผสมห้ำจ้ะ เพิ่นได้แล่นเล่นนำ ก็เลยอ้วน ปล่อยเพิ่นออกมาข้างนอกค่ะ บ่ได้ขัง หมูก็มีแต่ตัวงามๆ แต่ราคานี่บ่ค่อยปานใดจ้ะ บ่ค่อยดีปานใด ช่วงนี้ก็สิราคาลงแบบนี้ประจำล่ะค่ะ ช่วงหน้าฝนนี่ ก็ให้อาหารลดต้นทุนเอาจ้ะ